ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ลำเพลิน
นี่ไง
เพชรลำเพลิน
คงจะใช่บ้านนายก นี่ครับ นี่ ข้างนี้นะลาน สถานที่แสดงวันนี้นะครับ
ทำอย่างเลย
โอ้ เหมาะมากเลย
ตีน
เอาคือเหมาะเถอะดีไหม
เอารถไปได้หมดเลยนะ
มาแล้ว
ดีวะ
นี่หนึ่งคัน
ต้องค้าวิธีเยอะ ต้องแข่งกันเลย
โอ้ที่เป็น10ๆไร่ของแก
หนึ่งบาท
เอาไปก่อนเนาะ
แล้วก็ว่าง
บรรยากาศครับ เอาพี่น้องสุขุสุคน
โต๊ะจีนนะครับ
ไปง่ายมาสะดวก
ดูพลุกี่ลูกนะ
สถานที่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ <laughs> เป็นของเล่นนั่นนี่
อะไร
โอ้เหมาะมากเลย
เนี่ยแหละหลายที่ดีเลย
จวดอย่างเดียว โอ้10ไร่
โอ้ โอ้ดังหลานมาก่อนเลยแต่โรเบิร์ตเพื่อนเอ้ย
อันนี้รถไฟ
บ่หุ่นโรเบิร์ตดังทันหุ่น
ยังไง มันไม่มีหมองแดดอยู่
เดี๋ยวหาโฮมก่อน
มองห่ม
โอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้ว
โรเบิร์ต โรเบิร์ต
เป็น
เอามานำรถไฟสิ
เดี๋ยวผมมาอยู่บนนี้อันนี้
พูดอันนั้นดังหลานมันวะ
โอ้
แม่นพอแม่นรถทั้งล้านอันนี้รถมัน ชุดไหมครับแก้ชุด
รถแก้วชุด ก็ได้
รถทั้งล้านเพิ่นแล้วพ่อได้หอมพ่อผมซ้ำ
อ้าวโอเคไปบนห้อง
เพิ่นรู้จักนี่เพิ่นรู้จักมันมาหอดเลย
หน้าเวทียังดี เป็นปักให้ให้หมดหน้าเวที
มาไปเบิ้ง ไปตรงกลางเวทีเลยห้อง โอ้
โอ้สถานที่คือพื้นที่สวยงามเลย
คันนี้
เป็นชุด
บรรทุก ชุด อ้าว
เนี่ยตรงกลางครับ เลี้ยวก็จักสิว่าจังไดล่ะครับ
โอ้นี่ ปาดทีไหม
ตรวจเลยขึ้นเลยดูหน่อยจะเสียน
ปลอดโปร่งโล่งแจ้ง
มันจังสิบันทึก
เดินครับเรา
ฝั่งนู้นนะแสดงยังไงยังไม่หมด
โอ้ฮอดแล้วฮอดแล้วบัดนี้ โอ้
โอ้ย
โอ้ขึ้นหน้าก่อนเลย ปันสิไปลำมา
แดด แดดแห้งหมด โอ้ย
<laughs> มานี่ ถือว่า มา เตรียมความพร้อมครับ
เตรียมมาได้จะผิดพลาด
เพราะว่าเป็นงาน ที่
งานเร่งด่วน
เร่งด่วนมากวันนี้ ต้องพร้อมก่อน 17 นาฬิกา คือบรรยากาศในบริเวณงานครับ หรือเตรียมการเตรียมความพร้อมสถานที่ทางด้าน ขวามือนะครับก็จะเป็น บ้านท่านนายกนะครับนายกเก่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวลอย ตำบลบัวลอย อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับ ท่านเจ้าภาพ ครับเบิ่งมุด ที่จะตั้งบริเวณทางด้านหน้าเวที โอ้ ถือว่าขณะนี้เวลาก็ประมาณ นะครับมาฮอดจอดถึง เที่ยงพอดีครับพยาบาลมาฮอดจอดถึงเที่ยงพอดีครับ ออกจาก วังไซมา ก็จอดพักรถอยู่ประมาณ2 ครั้ง ใช้เวลาเดินทางครับ4 ชั่วโมงพอดีครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว ทีมงานกำลังทยอยตามหลังมา เอาก็ถือว่า บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่คือ บริเวณสถานที่ทำการแสดงมื้อแลงนี้ครับ หน้าเวที ตรงด้านหน้าหรือข้างหน้านี่ครับก็สิเป็น สถานที่ตั้งโต๊ะจีนนะครับโต๊ะจีน ที่ทาง เจ้าภาพเพิ่นสิได้จัดเตรียมไว้ครับ งานกินเลี้ยงงานโต๊ะจีนครับ มื้อแลงครับในพื้นที่10 กว่าไร่นี่ครับก็สิ คงจะเต็มเบิด บางส่วนที่เพิ่นจัดเตรียมไว้เนี่ยครับจัดเตรียมความพร้อม เอาฉะนั้นแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ในคลิปนี้ครับถือว่ามื้อนี้ ทีมงานคาราวานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ มาเปิดทำการแสดงอยู่ บริเวณสถานที่ตรงนี้ครับก็คือข้างบ้านท่านนายกเก่งนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวลอยอำเภอหนองแคจังหวัด นะครับสระบุรีครับ แดดแน่จังหน่อยพี่น้องครับ คงจะเป็นกองฟางที่จะจัดเตรียมไว้สำหรับ VIP ทางด้านหน้า หน้าเวที เอาพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อแลงนะครับ เริ่มเวลาก็คงจะจากเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ที่ทางท่านเจ้าภาพเพิ่นได้กำหนดไว้ให้นะครับ คือเฮาสิได้ทำการแสดง 19 นาฬิกาโดยประมาณครับ ก็คลาดเคลื่อนก็ตามที่ทางเจ้าภาพเพิ่นได้กำหนดนะครับ อยู่สถานที่ตรงนี้ครับ ก็คือลานข้างบ้านท่านนายกเก่ง อบต. บัวลอยนะครับ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีครับ งานนี้นะครับ ฟรีชมฟรี แต่ว่านะครับ เวลาที่เพิ่นกำหนดไว้ก็บ่เกินตี 2 ครับ ในเกณฑ์นี้ที่เพิ่นได้กำหนดไว้ เนื่องในงานวันคล้ายวันเกิดนะครับ ของท่านนายกเก่งนะครับ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการท่านเจ้าภาพ ท่านเจ้าภาพหรือว่าท่านเจ้าภาพหลักนะครับ ท่านนายกเก่ง พร้อมกับครอบครัวนะครับ ที่ไว้วางใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้มาเปิดทำการแสดง ถือว่าระยะทางไกลพอสมควรครับ มื้อนี้ก็มาเป็นอีกคิวงานหนึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ที่มาเปิดทำการแสดงในบริเวณเขตจังหวัดสระบุรีครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อ ซอยแชร์ ซอยประชาสัมพันธ์บอกต่อๆ กันไปนะครับ สำหรับท่านเจ้าภาพอยากได้มหรสพไปเสพไปงานในงานก็คือหมอลำเพชรลำเพลินครับ ต่อสายตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 088 533 5199 088 533 5199 ครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับ พี่น้องต่อสายตรงคุยนะครับ กิ้งก่างราคาว่าจ้างกันได้ครับ ฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับที่เข้ามาเบิ่งมาชมบรรยากาศอยู่ในคลิปนี้ครับ นี่ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าก็จั่งว่ากันครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ